สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ใส่สูทพาชิม แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ใส่สูทอีกเช่นเคย แต่ว่าจะพาทุกคนไปชิม
อันนี้เขา
ของอร่อยใน New York
อันนี้เขาตั้งใจมากเลยนะ ที่จะพาเพื่อนๆไปกินร้านนี้เขาพูด
ตั้งใจมากที่จะพาทุกคนไปกิน
เขาพูดเป็นร้านแรกๆเลย
ใช่ เพราะว่ามันอยู่เป็น top of the list มาก มันอยู่บน list แรก ๆ เลย เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ย คนที่เขาเคยมา New York กันเนี่ยเขาบอกว่ามึงต้องไปร้านนี้ห้ามพลาดเลย มันเป็นร้านรถเข็น
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพลาดได้ไหม
ใช่ มันเป็นร้านรถเข็นที่มันเป็นเหมือนมันแบบเขาขายของข้างทางนี่แหละ แต่ว่ามันเทพมาก เขาบอกว่ามันเป็นข้าวแบบฮาลาลเขาชื่อ The Halal Guys มันเป็นข้าวแล้วมีไก่แล้วมีเนื้อ แล้วก็มีซอสขาวๆ แล้วก็มีoption สำหรับคนกินมังด้วย อย่างแจ้ก็คือเป็นฟาลาเฟล
อ่า แซลมอนด้วย
ไม่ใช่แซลมอน <laughs> ตอนนี้เราอยู่แถวไทม์สแควร์เราจะเดินไป Halal Guys มันน่าจะทางนี้แหละแต่บ้านเมืองเขาก็นะ ให้ทุกคนดู ตอนนี้เป็นแบบย่านเขาเรียกว่าน่าจะเป็นย่านที่ตึกออฟฟิศเยอะๆ อย่างอันนี้ก็คือ twentieth Century Fox นี่ เมื่อกี้เราก็ผ่าน FedEx มา คือที่นี่เนี่ยออฟฟิศเนี่ยต้องบอกว่าหมายถึงว่ามันเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทระดับโลกทั้งหลายอยู่แถวนี้กันเยอะมาก มันเป็นตู้ๆประมาณนี้เลย ซึ่งเราไปถึงมันอาจจะเป็นตู้ๆแบบนี้ก็ได้นะ คนน่าจะเยอะ เขาบอกว่าบางครั้งก็ต้องต่อคิวกันซื้อ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไง
Fall back just a little. Don't wanna lead you on. Don't wanna push a feeling and make the feeling gone. You see, I got your number, but still I ain't used the phone. No, I let it breathe for a minute, baby. Next thing I know, you call.
นี่จ้าเจอแล้วเจอแล้ว นี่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 รถเข็นคันนี้แหละ สีเหลืองคือมันเป็นรถเข็นเล็ก ๆ แบบนี้แหละ ใช่นี่แหละ เราถ่อจากกรุงเทพมาเพื่อกินรถเข็นคันนี้อ้าวโอเค Hi uh, can we get the small combo? นี่ทุกคนมันจะมีเป็นไก่ เล็กใหญ่ gyro ก็คือเนื้อเล็กใหญ่ combo ก็คือไก่เนื้อผสมกันเล็กใหญ่ แล้วก็ฟาลาเฟลก็คือเป็นเหมือนมัง แล้วก็มี
เอามังอ่ะ
แซนด์วิชไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แจ้กินข้าวกับซอส เพราะว่าแจ้กินไม่น่าหมด เราจะกินอันเล็กๆ เนี่ย Can I take some video? Thank you. นั่นคือเนื้อไก่เขานะ แล้วก็นี่เป็นแป้ง แล้วก็นั่นก็คือเนื้อนะ ที่เขาหั่นออกมาแล้ว And one diet coke, please. Yeah, one diet coke, one water.
นี่ทุกคนมันก็คือรถเข็นเนี่ย เมนูที่เรากินก็คืออันที่สามนะ เป็น combo ก็คือผสมกัน แล้วก็มีแบบแซนด์วิชด้วย ตราร้านเขา โอเค เรียบร้อย ซื้อเสร็จเรียบร้อยทุกคน นี่คือข้าวของเรา
นี่เนื้อไก่เหรอวัว
ไก่กับเนื้อผสมกัน แต่ทุกคนบอกว่าอร่อยมากอะขนาด
อืม
ไอ้บัดดี้อะที่เป็นเชฟอะบอกว่าของโปรดมันอะ
ขอกินแป้งนะ
อ่าได้ ลองเลย
อืมขอโค้กเลย
เป็นไง
อร่อย
นี่ทุกคนมันคือหน้าตาเป็นแบบนี้เยิ้มๆอ่ะ โอ้โห ซอสขาวมันเยิ้มมาก แล้วนี่ข้างบนนี่ก็คือเนื้อ แล้วก็มีแป้งมาให้แผ่นหนึ่ง แล้วก็คลุกกับซอสขาวเยอะๆ น่ากินมากเลยอ่ะ อ่ะ สรุปคืออะไรนะคุณบิว
ไปสั่งให้หน่อยอร่อย
ไปสั่งให้หน่อยอร่อยแน่
กินก่อน อร่อยเนาะ
อืม ซอสมันดีนะ ซอสมันเป็นเหมือนแบบ white sauce เป็น mayo เป็นกระเทียม เป็นอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนมาโยมาโยอ่ะเฮ้ยท่านินไปสั่งให้หน่อยดิ
ได้ ขอตังค์หน่อย เดี๋ยวไปสั่งเพิ่มให้บิวก่อนถ้างั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินกันว่าแบบมังอะอร่อยไหม
เออ มา ลุยนะทุกคน ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการกินฮาลาลกายครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวชิมกันอ่ะให้ทุกคนดูก่อน นี่ นี่คือหน้าตาของมันนะครับ มีเนื้อและมีไก่ผสมกัน ถ้าเกิดว่าใครไม่ทานเนื้อสั่งแต่ไก่ได้นะครับ แล้วก็ของบิวเป็นแบบมังสวิรัตินะ ฟาลาเฟล ข้างล่างเป็นข้าว นี่ ข้าวส้มๆเลย อุ้ย เนื้อมันนุ่มมากอ่ะ มันเป็นเหมือนเนื้อบดที่มันแบบแบบดีเลยอ่ะ อ่ะ คราวนี้ชิมไก่บ้าง โอ้โห ไก่โคตรนุ่ม ไม่ชอบใช่ไหมไอเม็ดนั้นน่ะ ฟาลาเฟลอ่ะใช่ป่ะ
เค็มเค็ม
อืม
มันเขียวอ่ะ
มันจะมีความมังอ่ะ
ขอโทษที
จะมีความแบบแข็งๆนิดนึง
จ้ะ
แต่ไก่กับเนื้อคือแบบโคตรดีอ่ะทุกคน
แปลว่าเขาเด่นไก่กับเนื้อแล้วก็ซอสเนาะถ้าใครชอบกินอาหารอินเดียน่าจะกินได้นะ
ข้าวมันอร่อยทุกคน ข้าวนุ่ม คือมัน feel คล้ายๆกินพวก wrap เนาะ แต่ว่าเป็นข้าวอ่ะ อืม อืมอร่อย
แต่แป้งกินกับซอสมาโยอร่อย
อืม อร่อยเลยอ่ะ เปรี้ยวๆมันๆ ใครคิดว่าเลี่ยนไม่เลี่ยนเลย ไอซอสมันเนี่ยโคตรอร่อยเลย นี่ไงแจ้ก็มีข้าวอ่ะ นี่ไงทุกคน ข้าว อร่อยนะ
แผ่นเนี้ยอร่อยมากเลยเพราะว่าอะไรปะมันกรอบนอกนุ่มในหอมไม่ไหม้
เหมือนแป้งนาน เนี่ยกินข้าวข้างทางที่ New York มันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เป็น feel แบบชิลๆกินไปเรื่อยๆนี่คือเราสั่งที่เล็กนะเนี่ยยังกินจะไม่หมดเลยมันเยอะมากทุกคนเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าถ้ามาต้องกินห้ามพลาด ให้อธิบายรสชาติอันนี้ให้เห็นภาพอีกทีนึงอ่ะคือเนื้อปรุงมาแล้วไก่เนี่ยปรุงมาแล้วและทั้งเนื้อทั้งไก่อ่ะนุ่มละลายในปากอ่ะแล้วซอสมันอ่ะคือปรุงมาแบบโคตรอร่อยอ่ะคือมันเป็น mayo ที่แบบไม่เลี่ยนอ่ะแล้วมันแบบมีความหอมกระเทียมมีหอมเครื่องเทศแล้วเครื่องเทศมันไม่ได้แรงนะคือถ้าเกิดว่าใครกังวลว่ามันจะเป็นความแบบรสแขกๆอ่ะมันไม่ได้แขกขนาดนั้นทุกคนมันแบบมันกำลังกินอร่อยอ่ะแต่ถ้าของบิวอ่ะไอ้ก้อนฟาลาเฟลนั้นอ่ะคือแขกเลยคือแบบมันจะมีความเครื่องเทศเยอะมากๆอ่ะแต่ว่าไอ้อันเนี้ยไก่กับเนื้อถ้าให้พูดถึงความอร่อยใครดู อี พี ที่แล้วอะที่เราไปกินหลายๆร้านอะมี Luke Lobster มีอิตาเลียนมีอาราบิก้ามีอะไรอย่างนั้นอะอร่อยกว่าร้านอิตาเลียนอีกบอกเลยความอร่อยมันน่าประทับใจอะ
กรึบ
กินกับโค้ก
มันจะแบบ
โอ้สุดยอดอะ
บาด รู้เลยว่าอร่อยจริงจะหมดแล้วนะ
ถ้าเกิดใครมา New York ให้เตรียมเผื่อไว้สักมื้อหนึ่งมากินข้างทางแบบนี้มากินฮาลาลกายอร่อยจริงถ้าเป็นปกติคือเราจะหยุดถ่ายละเราไปถ่ายอย่างอื่นแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เราต้องกินไปด้วยด้วยกันเรื่อยๆแล้วมันก็จะมี ผักกาดแก้วซึ่งผักกาดแก้วเนี่ยรสชาติเหมือนอะไรรู้ป่ะรสชาติเหมือนที่อยู่ในเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์อ่ะมันเข้ากันได้แบบน่าเหลือเชื่ออ่ะทุกคนคลิปนี้จบแค่เท่านี้แล้วกันพามากินฮาลาลกายที่เลื่องชื่อลือชาจะต้องบอกว่าประทับใจมากราคาถูกย่อมเยาอันนี้แปดเหรียญสองร้อยเจ็ดสิบแต่ต้องบอกว่าแปดเหรียญที่เนี่ยถือว่าถูกมากแล้วถือว่าอร่อยคุ้มค่ารสชาติคือประทับใจเสียอย่างเดียวก็คืออาจจะแบบต้องมานั่งหาที่กินข้างๆถนนถ้าเกิดว่าอันนี้เราโชคดีว่ามันมีที่นั่งนะทุกคนประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครมา New York ก็มากินฮาลาลกายกันได้เท่านี้แหละครับทุกคนคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะ
ไปกันเลยนะ
สวัสดีครับ
ไป